สวัสดีตอนเย็นครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 23 เมษายน 2562 ราคาทองคำระหว่างวันมีการอ่อนตัวลงเล็กน้อย แต่ระหว่างวันยังมีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ทั้งนี้ระหว่างวันราคาย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,271.80 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดได้เพียง 1,276.51 ซึ่งการแกว่งตัวระหว่างวันอยู่ประมาณ 5 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,273.32 อ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ 1.58 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แม้ว่าตลาดหุ้นในเอเชียบางประเทศวันนี้จะมีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลง โดยเฉพาะดัชนีตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตที่ปิดตลาดในแดนลบ หลังจากจีนส่งสัญญาณจะหันมาปฏิรูประบบโครงสร้าง แทนที่จะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่อย่างไรก็ดีผู้เชี่ยวชาญทางการเงินจากจีนและสหรัฐเห็นพ้องในการประชุมกันว่าการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของจีนได้เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและแนวโน้มการเติบโตของตลาดหุ้นจีน ซึ่งอาจจะบั่นทอนการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากแนวโน้มหรือมุมมองเชิงเศรษฐกิจที่มีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งกระตุ้นการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาการเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสของบริษัทจดทะเบียนรายใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งใช้เป็นปัจจัยชี้นำการเคลื่อนไหวของตัวตลาดหุ้นวอลล์สตรีทและจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวตลาดทองคำเพิ่มเติม ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ตัวทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากผลสำรวจชี้ 39% ของผู้ออกเสียง มองว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ควรถูกถอดถอน ทั้งนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ควรถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งในระดับ 39% ขณะที่ระดับ 46% คัดค้านอยู่ในกลุ่มดังกล่าวว่ามีเพียง 6% ของริพับลิกันที่สนับสนุนให้มีการถอดถอน สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ทางการเมืองภายในสหรัฐที่ยังคงมีความผันผวนในระดับที่ค่อนข้างสูง ขณะที่กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับความไม่พอใจในตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ขณะที่ 48% ของผู้ออกเสียงคิดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการขัดขวางการสอบสวนของนายมูลเลอร์ ส่วน 39% ของผู้ตอบแบบสอบถามไม่มีความคิดเห็นเช่นนั้น นอกจากนี้ในส่วนของตัวทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากท่าทีของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ซึ่งมีท่าทีผ่อนคลายเกี่ยวกับนโยบายการเงิน ซึ่งการผ่อนคลายนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงลบต่อสกุลเงินเยน และกลับไปส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางของดอลลาร์สหรัฐ เจ้าหน้าที่อาวุโสจากธนาคารกลางญี่ปุ่นเปิดเผยว่า BOJ พร้อมที่จะเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งรวมถึงการรวบรวมขั้นตอนต่างๆ หากญี่ปุ่นต้องสูญเสียแรงขับเคลื่อนที่นำไปสู่การบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ระดับ 2% ทางนี้กระทรวงกิจการภายในประเทศและการสื่อสารของญี่ปุ่น มีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI พื้นฐาน ซึ่งปรับตัวขึ้น 0.8% ในเดือนมีนาคม ขณะที่ก่อนหน้านี้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 0.7% ในเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่า BOJ จะมีการคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย ในการประชุมนโยบายการเงินเป็นระยะเวลา 2 วัน ซึ่งจะทราบผลการประชุมที่ชัดเจนอีกครั้งในวันพฤหัสของสัปดาห์นี้ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ 1,267 1,256 และ 1,248 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,288 1,300 และ 1,309 อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของตัวทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบในลักษณะที่ค่อยๆอ่อนตัวลง ทั้งนี้หากราคาทองคำปรับฐานอ่อนตัวลง ให้จับตาโซนแนวรับระดับ 1,267 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาจะสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับเหนือโซนดังกล่าวได้ไหม หากยังคงยืนอยู่ได้ ราคายังมีโอกาสขยับหรือดีดตัวขึ้น ทดสอบแนวต้านระดับ 1,282 ถึง 1,288 ซึ่งหากนักลงทุนรับความเสี่ยงได้น้อย หากราคาทดสอบ โซน 1,288 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนะนำให้ทยอยแบ่งขายบางส่วน แต่หากรับความเสี่ยงได้มากขึ้น อาจไปจับตาโซนแนวต้านในโซน 1,288 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพื่อพิจารณา สำหรับคืนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาบ้าน HPI ประจำเดือนกุมภาพันธ์ และ 3 ทุ่มจะเป็นการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนมีนาคม และเวลาเดียวกันจะเป็นการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตประจำเดือนเมษายนจากเฟดริชมอนด์ซึ่งนักลงทุนสามารถใช้ข้อมูลดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำเพิ่มเติม